สุขสบายดีพี่น้องสบายดี ไอ้กับมา ถ่ากันอยู่ ผัดผัดผู้มาน้ำล้างขมุนเขาไปก่อนเลย ไปเขาไปเบิ่งทั้งหนา
สิ่งหูเบาสุริยาข้อขอประเทศสวัสดีอีพออีเมมีบอกแฟนแฟนหมอลำเรือสุขุสุคน อาร้านหน่อยมากมือนี้กับผมยังมาฝากมาตอน ถ้ามีแต่เสียงหมอและกับเสียงล่ำ
เปิดกล้องน้ำบ่ทันพี่น้อง
เอาเพื่อเป็นการสักษาเสียเวลาอาจารย์ดนตรีเอาให้อีกีจะหนึ่งผลงานเพลง
เฮียคงเพิ่นว่าสบายด ไปทั้งไปทั้ง
เอาเป็น
ป้าแม่นยังลูกกันนะ
ลงมาเพียงเขาและอาจารย์ดนตรีเด้อจ้าพี่
ฮะ
ขอบคุณขอบใจเด้อมาลำใจลูกดี
ฮะ สิเมื่อแล้ว ป้าเด้อ เอาสินั่งสินั่ง
ลงอากำนอนอยู่ กอดเขา ผัว ฝากใจหากจนเมานัวอยากลอยตัวเธอที่บ่ทัน ผู้สาวมีผัวเดี๋ยวเบิ่งมุมไหลก็สวนลาวันบ่ใจสั่นกันแข่งขา เอาไว้ภายใน
ทักทายสบายดีอยู่ทุกหมองทุกบ่อนเด้อพี่น้องเด้
บ่มีพ่อใด
อ
เป็นโซ่ทางใจ ลงมักเมียเขา กันเมากะยานคนไหน จำยอมแค่คือ ดังความเหงา มักงามที่พอ ไม่ไทยไอ้ใดยามที่เลิกกับผัวแค่เข้าไปปอบได้แต่คิดซื่อๆนั่งตอบ บ่กล้าเสียงยานตีนคนเหี่ยว หากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันนะ ให้คิดเห็นคนอยู่นอกนั้น ที่อาสาเบิ่งแยงลูกเจ้า ซอยเจ้าเฮ็ดสา
คนแนนที่เบิดเลย
น้องเป็นแม่ห่างอาย
ป๊าด
เอา เรื่องอดีตอายบอกเคยบอกยินดีฮับเอา
คนแนนเขาไปหอดทางใน
แม้นเจ้าเคย ผัว
งานนี้ปิดถนนเลยพี่น้อง ปิดเส้นทาง หน้าห้านของ เฮียคง
หลงมักเมียเขา คนเมากะยานคนไทย ฉันยอม ก่อนความเหงา มันห้ามพี่น้องคิดไว้ในใจยามพินกับผัวจะเข้าไปกอดได้แต่คิดซื่อๆนั้นดอกบอกกล้าเสียงยานปีนต้นเมียว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างจากลาให้คิดเห็นคน เจ้า เรื่องอดีตอ้ายบอกเคยเอายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคย สำหรับคอนเสิร์ตของบ่าวสุรีกระเบิดสำนีสุดท้ายนี้บ่าวสุรียังขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี
อ่าอยู่หันแล้วบ่ต้องเข้ามา
ได้ว่าสนาเจ้าเดินฟ้าอย่างพายวันที่จะเดินจากไกลหัวใจอายทรมาน สองเฮานั้นอย่ามักจะแฝงไอ้ยังจะตีมาโทษหาเสมอไปยังเบาสุบังสุดอยู่บ้านก็ค่อยส่งมาใจเธอสงสัย จากมาเดือนจนมาถึงมาทางที่คิดและทางกับเธอบอกกับพี่บ้านกับสนิทสนอายห่างเขา ทำลายเลิกคนใจลายพ่อผู้ไม่ปล่อยให้ต้องกอดเศร้า เป็นคนดีๆการทำหน้าที่แฟนเก่าเป็นได้แค่ผู้สาวให้เขาเรียกเธอว่าแฟน หรือเขาแก่เป็นเงินเพื่อแสนว่าพวกเราคนซื้อมาหมดไอ้น้อยของพ่ออะไรว่านั่งเป็นของตังทีจะคอยจับใจเธอสงสัยที่คอยยินดีด้วยไปได้ใส่ขอได้ด้วยสักวันแต่พบกันทุกอย่างเส้นอดีตไปห่างกับพ่อเจ้าอย่าคิดแม่เมื่อ ขอจะกับเจ้าชี
พากันย่างเลาะกับลุงทีพี่น้อง คนหลายหลาย คนหลายแหน่นที่เลย ผ่านหน้าห้านทะลุมาหน้าบ้าน <laughs> ย่างมาย่างมาจนหลงกันพี่น้องหากันบ่เห็นซ้ำ บ่เห็นเบาที่ซ้ำ ไป
มาเลย
มานำกันมา นำกันมาเห็นสองคนบ่าวที่บ่เห็นบ่านี่หาย
เดี๋ยวกูหาย
คู่หายมาหล่อนำกันหากันอยู่เรื่อย คนหลายพี่น้องจนแหนนแหนนที่เบิดทางในบ่ อ๋อคนหลายจนแหนนที่
กลางไปมาได้
แม่นจนไปบ่อยากได้
บ่แม่นพวกขายอยู่นารับเรือนั่นบ่แม่นเขาแย่เบิดแล้วบ่
แย่บ่ละนะบ่ได้มีอันน่ะดอก
บ่ได้ขายดอกเครื่องน่ะเขา
แม่น ไปตั้งใกล้โพดเนาะ ว่าลำเรื่องนี่ คันว่าว่าลำเรื่องมาลงเฮาต้อง
เจ้าก็บอกอยู่พวก
แม่น
เจ้าภาพว่า
เราบอกอยู่
ขายอยู่นี่เขาสิแย่เจ้าเจ้าสิบ่ได้ขาย
แม่นเราบอกอยู่ ว่าให้ขายแต่เขต
เลือกเบิ่งหั้นนะ
เออ
ทางกับเพื่อน
ไปแท้เราแนะนำแพงเนาะ
เออเพิ่นแนะนำอยู่คันที่ว่าบ่ให้ลงแท้ๆจังจังเขาเจ้าเว้า
แม่น
บอกอยู่แต่ว่าเจ้าอยากลงอีกก็สุดแล้วแต่
เอามืออันแต่ชุมเฮาไปมืองานแม่คันนั่นน่ะ ผู้ขายทั้งหน้าน่ะเด้ ผู้สิปูสารนั่งจนบ่มีบ่อน แบบคน คนหลาย
อยู่บ้านดงมันให้ให้ผู้ไปเบิ่ง
โอ้
แล้วให้ผู้บักใหญ่ไปสิไปเบิ่งเบิ่งลำเรื่องว่าเราสิไปขายเครื่องอยู่หน้าเวที
โอ้ โอ้
เจ้าบ่ให้มาปูอยู่นี่ไปปูอยู่บ้านไหมอ้าว คือบ่ให้คนมาเบิ่งก็เจ้าว่า
โอ้
มารับบ่
โอ้
ห่วย นึกว่าคนมาขายเครื่อง
เนาะ
ไล่เรา
แต่ขายดี
ได้ขายดีแล้ว งานมันอากาศหนาวแบบนี้
ลมมือวันจันทร์ก่อนถึงหัก
ตั้งแต่เขตอันกกม่วงนาห้านอัน
เต็มแล้ว
หานาห้านของอันเบาโค้งหรือว่าแจโรงเรียนนะ แจโรงเรียนมัธยมนะพี่น้องยาวปื๊ดไปฮอดพูนเลย ยาวไปฮอดห้านขายหมูบ่บ่จังนี่ ฮอดเฮือนขายหมูบ่มั่ง บ่เลาะตีนั่งมันยังเลาะน้ำนะ ไป อาคาเลาะส้มในงานเนาะ เลาะส้มแล้วก็หาเบาที่พร้อมจะอยู่วางใด มาป้าลูกโป่งมีบ่เฮ้ย อยู่ไส ไปป้าบ่ ป้า มาเที่ยวที่อันนาเออ บ่เอ้ย ว้าย นั่งมาเบิ่งหมอลำเลือง <laughs> โอ้ยจะเป็นลูกพ่อเอ้ยหนา <laughs> หนาคือกันคัก
มาเที่ยวงานกลางคืน
มาเที่ยวงานกลางคืน บ่ให้บ่ นั่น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  อ้าคนหลายเรียเหรอไปไปหลอกก่อน งานใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ยมีฮอดสไลด์ดอกสไลเดอร์ ใช้ปลาลูกโป่งนะเออมีมี มีปลาลูกโป่งอีพี่น้อง นี่ปลาลูกโป่งมองนี่ ใช้ที่ไปทางไหนว่าส่วนมาปลาลูกโป่ง หล่อไปมันสุดกันนะ ใช้คือบ่เห็นน่ะ แล้วเขามักอันกุ้งไก่ให้โลบ่จัก มักกุ้งไก่ อืม ไก่ต้นค้อนไก่ต้นค้อน มาจนฮอดพี่อีหลีพี่น้อง พอดีอันฮอดอันหน้า หน้าเฮือนขายอันเนื้อหมูเฮือนบ่าวเบ เฮือนบ่าวเบ ขายเนื้อหมู โอ้พอดีสุดหมองนึงพอดี ไก่ต้นค้อนไผสิเล่น คลิปนี้จะพาเลาะผสมเท่านี้ก่อนพี่น้องเลาะมาจนสุดงานขออวยใส่ให้พร เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชม ให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเนาะมาเลาะมาส้มนำกัน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะบ่เห็นฮอดลุงที่จะไปหลงกันอยู่ไสบาดนี่ ยังสิตามหากันอยู่พี่น้องจะไปจะจะไปอยู่บ่อนใด หาไสก็บ่เห็น
แล้วบาดนี้เพียงแต่ไล่สดบาดนี้
<laughs> หากันบ่เห็นล่ะ หากันบ่เห็นจะอยู่ไสบ่เห็นนางเอ้ย บ่เห็นซ้ำ
บ่เห็น
เออ
ไปทางไหนแหละ
เจ้าก็หมุดอยู่แถวน่ะบ่จ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี